ให้ใจของเราสงบนะ คำว่าใจ กับจิตเนี่ย มีความหมายคล้ายๆกัน แต่ทำหน้าที่ต่างกัน คำว่าจิต จิตเจตสิกนะก็คือ ดวงจิตนะดวงจิตนี่มัน เป็นการ รับรู้นะ คือ มันรับเร็วมากกระแสจิตนะที่เรียกว่าเป็นกระแส จิตนะกระแสจิตก็คือมันเป็นอย่างนั้นจริง ที่ว่าเป็นกระแสเพราะว่ามัน เป็นพลังงานเหมือนกับเป็นพลังงานอย่างหนึ่ง เป็นพลังงานที่ รับอารมณ์ สร้างอารมณ์ จิตผ่องใส นะจิตผ่องใสมี สุคติเป็นที่ไป จิตเศร้าหมองก็มีทุคติเป็นที่ไป ฉะนั้นกระแสจิตเนี่ย มันสั่งสมนะ เกิดขึ้น ตั้งอยู่มันเกิดขึ้นเร็ว มันเหมือนกับพยับแดด เรา เวลาเดิน ไปที่โล่งกลางวันตอนเที่ยง เราจะเห็นพยับแดดนะเป็นรูปร่าง เยอะมากนะเป็นปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ แต่พอเราไปเดินไปถึงจุดนะที่มีพยับแดดก็หายไป จิตของคนเรา ก็จะเป็นแบบนั้น เกิดขึ้นตั้งอยู่ก็คือมันเกิดดับเกิดดับนั่นแหละนะพูดง่ายๆนะ จิตที่เกิดดับเกิดดับเนี่ยไวมาก คือเสี้ยว วินาทีเนี่ยจิตที่เกิดดับเนี่ยมันไปไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้งแล้ว ผู้ที่ ฝึกสตินะไม่ว่าจะ กำหนด จิตหรือว่ากำหนดสมาธินะตามลมหายใจเข้าหายใจออก ก็จะเหมือนกับ เราเข้าไปอยู่ในโรงงานไปเข้าไปอยู่ในอีกสภาวะหนึ่ง ซึ่งสภาวะภายใน จะแตกต่างจากสภาวะภายนอก สภาวะภายในอาศัยพลัง พลังบุญพลังบารมี แต่สภาวะภายนอก อาศัย ทรัพย์สินเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ มียศมีตำแหน่ง ก็คืออันนี้เขาเรียกว่า ภายนอก อายตนะภายนอก เราไปเสพคุ้นนะไปคุ้นอยู่กับทรัพย์สินเงินทองอยู่กับยศถาบรรดาศักดิ์อยู่กับ ขั้นตอนต่างๆนะ แต่ภายในเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปรู้ได้เพราะว่า ภายในเราต้อง มีผู้รู้นะก็คือตัวของเรานั่นแหละรู้ มีสติรับรู้ เห็นลมหายใจเข้าเห็นลมหายใจออก เห็นสภาวะ ความเกิดดับเห็นสภาวะหลายๆอย่าง จิตที่เกิดดับเป็นกุศลกับอกุศลสองอย่าง